สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องการปลูกผักสลัดบัตเตอร์เฮดนะคะ นี่เป็นบัตเตอร์เฮดนะคะ ที่แม่มะลิซ้อนปลูกกำลังห่อเลยค่ะ เราปลูกแล้วเราสามารถขายได้ เหลือจากกินนะคะ เราสามารถขายได้ไปค่ะ แม่มะลิซ้อนจะคุยให้ฟัง
บัตเตอร์เฮดที่เห็นนี้ปลูกลงกระถาง 6 นิ้วนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะปลูกลงกระถาง กี่นิ้ว ถ้าปลูกลงกระถาง 6 นิ้วก็ใบก็จะโตคลุมกระถางเลยอย่างที่เห็น แต่ถ้าปลูกลงกระถาง 8 นิ้วหรือ 12 นิ้วต้นของ ผักสลัดบัตเตอร์เฮดก็จะโตมากกว่านี้ ลูกค้าบางคนนะคะ เขาต้องการ ซื้อยกกระถาง เราก็ขายยกกระถางเลย เพราะว่าการซื้อยกกระถางนี้ ลูกค้าก็ไปเลี้ยงต่อได้ สร้างความสวยงามให้กับบ้าน นี่ถ้าลูกค้าซื้อไปเลี้ยงต่อนะคะ กระถาง 6 นิ้วก็ขาย 35 บาทค่ะ ขายยกกระถางไปเลย แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการ ต้นผักสลัดบัตเตอร์เฮดที่ใหญ่กว่าต้นกล้าขึ้นมาหน่อยนะคะ ยังไม่โตเต็มวัยสักเท่าไหร่ เราก็อาจจะปลูกลงกระถาง 4 นิ้ว หรือว่าถุงดำ 4 นิ้วครึ่งเงี้ย นะคะ แล้วเราก็ขายเพียง 25 บาท เพราะว่าเรายังไม่เลี้ยงให้โตลูกค้าจะนำไปเลี้ยงต่อ ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการ
สำหรับตลาดในการขายเราอาจจะสร้างเพจ Facebook ขึ้นมา หรือ สร้างช่อง YouTube แล้วก็ขายในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน ถ้าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร หรือว่ากลุ่มไลน์ ขายสินค้าของสำนักงาน ถ้าเราทำงานประจำ ช่องทางการขายมีเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะขายทางไลน์เราก็สามารถสร้างอาชีพ 2อาชีพได้ ทำงานประจำ1อาชีพ แล้วก็หลังจากเลิกงานหรือว่าเสาร์อาทิตย์ เราก็สามารถหารายได้จากการปลูกผักได้ค่ะ เราก็โพสต์ลงไป แล้วก็ส่งให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าสั่ง แม่มะลิซ้อนทำแบบนี้ลองโพสต์ขายดูก็ขายได้นะคะ ก็เพื่อนร่วมงานก็ซื้อ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเขาก็ไว้ใจเรา เพราะว่าเราปลูกเอง แล้วเขาก็นำไปเลี้ยงต่อ บางลูกค้าบางคนนะคะ เขาก็ ต้องการขนาดใหญ่กว่าต้นกล้าหน่อยนึง แล้วเขานำไปเลี้ยงต่อ เราก็ขาย 10 บาทถึง 25 บาท แล้วแต่ขนาดของต้นกล้านะคะ เพราะถ้าลูกค้าไปเลี้ยงต่อเขาก็จะสบายใจ ว่าผักของเขานั้นปลอดสารพิษจริงๆ หรือบางครั้งเขาก็อาจจะสั่งจากเราเลยเป็นต้นใหญ่เลยนะคะ กระถางละ 35 บาท กระถาง 6 นิ้วหรือ 8 นิ้ว 12 นิ้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง แม่มะลิซ้อนก็จะแปะลิงก์วิธีการปลูกผักสลัดบัตเตอร์เฮดทุกขั้นตอน ลงท้ายคลิป YouTube แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นี้นะคะ ก็ไปดูวิธีการปลูกกันเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่ง สมัยนี้นะคะ ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ ย่ำแย่ เราก็มากินผักปลอดสารพิษกัน แล้วสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วย แล้วก็เป็นการสร้างกิจกรรมร่วมระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะ ให้ลูกมากรอกดินช่วยมาปลูกช่วยก็ยังได้ ปลูกไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ลิงก์ที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้นะคะ การปลูกผักสลัดบัตเตอร์เฮดทุกขั้นตอน ก็ขอฝากสินค้าร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ใต้คลิปนี้สนใจก็โทรมา หรือว่าติดต่อทาง ไลน์ ID ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ